สิเฮ็ดอะไรมือบุญนะท่านหมอ
เอาผ้านี่แหละขังไว้
เอาข้างไว้เห็นยังนะ
ขังย้านคนเห็น
เอายามบุญก็ไปลิ้นบุญเลยวะ
บ่ไป
เป็นอะไร
บ่ไปบุญเจอแล้วต้องอายคน
เอามันคนบ่คือหมู่บ่
เราเป็นคนบ่คือหมู่
เออ บัดหมู่บัดคู่มาจากลิ้นน้ำเด้จ้ะ
เขาบ่มาหรอก
เขาเห็นเฮาบ่มี
เขาเห็นเฮาบ่มี เขาก็บ่มา เขาก็เกลียดเขาคือกัน เขาเกลียดเฮาพอแฮงแล้วเขาก็บ่มา เห็นเขาฮู้อยู่แล้วว่าเฮาอยู่บ้านนี้ ต้องฮู้ เขาก็สิถามว่า ตูบผู้ใด ตูบผู้นั้นผู้นี้ เขาแฮ่งบ่มาใกล้
เขาบ่ได้กินนำ
หนึ่งบ่ได้กินมา สองมาก็เกลียดแหละ
เขาอายหมู่บ่
เกลียด เขาอาย เขาฮู้ว่าเฮาอายหมู่ บัดนี้หมู่ก็สิเกลียดเฮานะ
ชังนะ
ก็สิเอา เฮาย่างตามทางบ่มีไผเอิ้นใส่ได
บ่มีไผเอิ้นใส่บ่ ถามอีหลีเด้ ชีวิตนี่คิดอยากขี้ลักขี้เล็มอยู่บ่
บ่ บ่คิดอยากลักของหมู่ว่าของเฮา บ่
ว่างแฮงบ่เดี๋ยวนี้นะ
เป็นหยังบ่บอสได้หยังน่ะ
ฮะ
ถามท่านหมอว่าเกิดมานี่บ่เคยอยากขี้ลักบ่
คือว่างแฮงบ่เดี๋ยวนี้นะ
แม่น
ลี่ลมดิ
มา มาบอสมา
เฮ็ดกินอันนี้กับท่านหมอนี่ นั่งเฮ็ดกินนำกันนี่เนาะท่านหมอ
กินแล้ว
บ่ได้อยากลักบ่คือ บ่ ดีแล้วท่านหมอเอ้ย มันจังบ่แพ้
เกิดเป็นคนมาบ่เคยพบเคยพ้อว่าจะคิดอาสาหมู่แบบนั้นแบบนี้บ่
มาท่านหมอเก็บกินไปนำ อย่าไปอ่อนน้ำคนนี่
นับแต่นั้น
กินอย่างเดียวนะเฮานะ มาพ้อกันนะ เฮ็ดกินรถ
ท่านหมอ
ลมกันไปนำ
เราบ่คืออยากลักอยากเล็ม บ่คืออัน
เอาของหมู่มาเฮ็ดของโตบ่คิด
ผู้กองเราเคยลักไก่น่ะ 1,000 โต
อ๋อ จ้ะ บ่เคยเฮ็ดว่านั้น
หาแบตก่อน เอาก่อน มันเป็นเบาลิลินี่ซะนะ
แล้วนั่งลมท่านหมอเนาะ
ซ้อนมานอนอยู่เฮือนเลยได้แบบนี้เนาะ
เอาแล้ว
เมื่อกินข้าวนำกันเนาะ ฮักแพงกันได้ท่านหมอในเฮาบ้านเนี่ย เห็นกันอยู่ไสก็ได้
บ่เป็นหยัง
ลูกหลานเนาะ
น้องนุ่งลูกหลาน
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ลมกับท่านหมอเดี๋ยวนี้ท่านหมอเนาะ บ่มีคนเอิ้นใส่ย่างตามทางก็ได้ เฮ็ดได้บ่บอสเนาะ
ย่างแบบว่าย่างไปตามทาง
มี
ไผสิเอิ้นใส่บ่มี
บัดมื้อบุญนะเจ้าจะเฮ็ดอันใดได้เจ้านะ
อย่าผ้ากั้งไว้
บ่ให้เห็น
เอาผ้ากั้งไว้ บ่ให้ไปเห็น ส่องให้พอได้แต่ส่องแล้วผ้านี่ยาก มันจะส่องเบิ่งคนเนาะ เบิ่งเฮาได้เบิ่งอยู่ บ่ให้เขาเห็น เฮาอาย ກິນກໍບໍ່ນ້ອຍ ບໍ່ໄດ້ມັກກິນປານໃດໄດ໋.
ມັນເນາະ.
ກິນໂລດນະ.
ຍັງ
ท่านหมอรับเป็นคนเก่งใจคน
อื้อหือ โอ้ย 57 วิวนั่นน่ะ อ่านโอ้ย
พอได้กินโออิชิน้ำก็ดีแล้วเนาะท่านหมอ บางคนยังมาช่องเบิ่งละหัวซื่อๆแต่บ่ได้กินหยังน้ำ
ซื้อวันจะพอมาเมื่อที่เห็นนั่นแหละ
บ่พอใจเนี่ยพอหัวเดี๋ยวนี้
บ่แล้วเพิ่นมาเยี่ยมซื่อ
มาเยี่ยมมาเบิ่ง
ดีแล้ว
เบิ่งแล้วจังได๋เพิ่นก็มา
เทื่อน้อยเด้บ่ได้มาหวนขวัญเลยบ่
บ่ บ่เห็นมาเลย
บ่จักจ้ะเนาะ
บ่จักว่าอยู่นี่ตามเบิ่ง
ให้กินได้นี่
กินแล้วแหล้ว เฮาก็บ่ได้มักกินปานใดได้ ข้อยก็ได้
เพราะว่ากินหยังยังบ่ได้ 7 เดือนละ
7 เดือนกิน
ท่านหมออยู่นี่ดีแล้ว มีที่เช่าขนาดเฮาเนาะ
นะ
มาเช่าแล้วแหละ
เพิ่นฮักแพงกันเนาะ
บ่ขึ้นฮอดหัวม่วงครับแบบนี้เนาะ
มาโลด มาโลด
นู่นมาบ่เห็นเจ้าก็นั่งได้บ่ตู้
ได้ ได้ บ่เป็นหยัง มาโลด นั่งนอนโลด บ่มีหยัง
บ่กล้าแล้ว
บ่อนเสาบ่ได้ บ่เป็นหยัง มาโลด
บ่มีแนวเสียเนาะ
บ่ บ่มีหยัง มีแต่ผ้าห่ม บ่มีหยังเนาะ
เฮ้ย จะไปใช้หนาวไปนี่ เราบ่ได้ย่างไปใช้เด้
นี่มันมา อยู่ให้พามากันนอนลิ้นได้
ได้ ได้ บ่เป็นหยัง มานอนโลด
บ่ว่ากัน
มานอนโลด พักโลด บ่ให้ไปพักบ่อนอื่น มาพักนี่โลด
น้ำใจงาม
สิไป สิบ่ จักนั่นสิบ่เอาข้าวนำเจ้าพ่อนั่นมาห้อยไว้นี่ มีหยังก็กินโลดบ่เป็นหยัง
ไว้เฮากินโลดอะ
มากิน
ว่าดอก
บ่ กินโลด มีหยังกินโลดเด้อ
บ่แล้ว
บ่ให้เกรงใจ มาโลด เป็นพี่เป็นน้องกัน เป็นลูกเป็นหลาน ฮักแพงกันคือเก่าหั้นแหละ
เริ่มเป็นท่านหมอไปแล้ว
เนาะ เฮ็ดแนวใด บ่เห็นก็มาพักโลดดีกว่าไปพักโฮมม่วงได
มันลมเนาะ
มันลมมันอยู่นี่โลด
แต่เก่าแต่ก่อนเห็นว่าเต็มอยู่โฮมม่วง
บ่มีบ่อนพัก มาโลด มาพักมาเซา มานอนอยู่นี่โลด
หมอนก็มี
นี่
ใจงามอยู่เด้ท่านหมอ
ส่ำนี้แหละชีวิตคนเฮาลางเทื่ออันตกต่ำมาแล้วมันบ่มีคู่คอยได้ คันเฮาใจแคบเนาะ
แม่นแหล้ว นี่มาให้กำลังใจ ข้อยก็เห็นดี ดีใจนำที่สุด มาให้กำลังใจกัน เฮาตกต่ำตกพลอย ยังมีผู้มาให้กำลังใจนี่ก็ขอขอบอกขอบใจนำหลายๆ มาให้ความอบอุ่น ก็แม่นอยู่แล้ว เฮาคิดก็คิด มื้อเฮาคิด มื้อบ่คิดก็มี ຕົກສະພາບການແບບນີ້ ຕົກອັບ ຕົກອັບ ເບິດຄວາມຫວັງຢູ່ໃນໂລກນີ້ ວ່າຊັ້ນຊະ.
อยู่ในโลกนี้ยากລະ.
ເບິດຍາກ ຍາກນຳບ່ອນບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາ ບໍ່ຈັກທາງໄປທາງມາ.
ເຫັນບໍ່ ບ່າວບອດ? ລາວມີຫວ່າງໄປຫວ່າງມາ.
ເພິ່ນຍ່າງນຳທາງກໍບໍ່ມີຜູ້ເອີ້ນໃສ່ ເຮົາກໍອາຍແລ້ວບາດນີ້ ໝູ່ເຮັດໃຫ້ອາຍ. ບໍ່ແມ່ນມາຄິດເບິ່ງແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນ
ບໍ່ແມ່ນວ່າເຈົ້າ
ເຮົາໄດ້ເຮັດເອງ ເຮົາເອງເຮັດເຮົາເອງ ເຮົາອາຍໝູ່.
ອາຍແລ້ວໝູ່ບໍ່ເອີ້ນເນາະ.
ໝູ່ບໍ່ເອີ້ນ ແລ້ວກໍເຮົາເປັນຄົນຄິດໄດ້ບາດນີ້ ຄິດ ໂອ້ ເຮົານີ້
ຕົກຕ່ຳແທ້ບໍ່
ຕົກຕ່ຳແຮງແທ້ບໍ່ ໝູ່ຈັ່ງບໍ່ເອີ້ນບໍ່ຄອຍ. ລູກນ້ອງຜູກແຂນກໍສາມສີ່ຄົນມາຜູກແຂນກໍເຂົາຜູກແລ້ວກໍ
ບໍ່ປ່ອຍແລ້ວ ຄິດທ່ານໝໍ ເບິ່ງນະ ປ່ອຍແລ້ວ ສອງ
ໂຕດແລ້ວ. ຄົນເຮົາ ຫຼວงพ่อเพิ่นเอาขึ้นมาให้กินเอง หรือว่าลงไปกินแถวนี้?
ເອົາໄປກິນ.
ຍ່າງລົງທາງໃດອະ?
ຕົງນີ້ ໄປນີ້ກໍລັດດົງເຈັດເສັດ ຂ້າມທາງກໍ
ເຂົ້າປ່າ
ເຂົ້າປ່າ ເຂົ້າທາງປ່າພຸ້ນແຫຼະ.
ຢ່າໄປເດີ້ກາງຄືນນະ.
ກາງຄືນບໍ່ໄປ ຢ້ານເຂົາຍິງ.
ເຂົາວ່າໂຈນເດ້ເນາະ.
ຄ່ຳໆແລ້ວເຮົາໄປໂຊດ ມັນຄ່ຳແລ້ວເຮົາໄປນະ.
ຄ່ຳເພິ່ນກໍຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ບໍ່?
ເອີ ເພິ່ນຈົກໄວ້ໃຫ້ຢູ່ ເຫັນເພິ່ນບໍ່ຢູ່ ເພິ່ນກໍຈົກໄວ້ໃຫ້ ເຫັນດອກນະກະຕ່າເພິ່ນ ມັນມີກະຕ່າ ແລ້ວມີແນວກິນຫຍັງ ກິນຫັ້ນນະ. ແລ້ວພໍ່ມາໃນນີ້ຫັ້ນ ຊິແມ່ນຍາພໍ່ຊິທົນແນ່ບອກ. ເພິ່ນເມືອບ້ານ ເມືອບ້ານລະໂພເພິ່ນເດ້ ເພິ່ນເມືອສອງສາມມື້ຫັ້ນນະ.
ຢ້ຽມມາຄອຍແດ່
ມາຢ້ຽມມາຄອຍແດ່ ໄປເບິ່ງດູເປັນວ່າໃດ ຊິຄິດວ່ານັ້ນ ຕາມເພິ່ນຈັ່ງມານີ້ໄດ໋. ເພິ່ນມາລົບໜຶ່ງແລ້ວ.
ຄັນເພິ່ນຄິດເห็ນວ່າຢາກເອົາເສື່ອເອົາສາດເອົາໝອນມາໃຫ້ກໍດີເດ້ເນາະ.
ດີ ເພິ່ນມາແລ້ວ ແຕ່ເຊົ້າເພິ່ນມາແລ້ວ ເພິ່ນໄປອີກ ໄປເພິ່ນກັບມາ ເພິ່ນຊິເມືອແລ້ວນະ ເພິ່ນມານີ້. ເພິ່ນມາແລ້ວແຕ່ເຊົ້າ ເພິ່ນມານັ້ນນີ້. ມາເບິ່ງ ເພິ່ນ ນີ້ແຫຼະເພິ່ນມາເບິ່ງ ອັນນີ້ ເພິ່ນມາເບິ່ງ ວ່າຫຍັງໃດ ເພິ່ນມາເບິ່ງ
ມາເບິ່ງມາຄອຍ.
ມາເບິ່ງມາຄອຍ ເປັນວ່າໃດ ອັນນີ້ ວ່າແນວນີ້ນະ ເພິ່ນກໍຈະຄິດວ່ານັ້ນແຫຼະ. ພີ່ນ້ອງຍັງພໍຊິທົນນັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນບໍ່ກ້າເຂົ້າກ້ອງເນາະ.
ບໍ່ເຂົ້າກໍເຂົ້າແລ້ວຫວ່າງໜຶ່ງ
ເຂົ້າເນາະ ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໄມ່ເຫັນບໍ່ຫັ້ນນະ ມີ
ເຫັນ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ໜ້ອຍດຽວ.
ຊິເປັນຫຍັງ
ເຈົ້າຂອງເປັນອັນຄົນສາທາລະນະເນາະ ຫຼວງພໍ່ເນາະ.
ຄົນສາທາລະນະ ຊິເປັນຫຍັງ ມາຢ້ຽມຄົນທຸກຄົນຍາກ ເປັນຫຍັງ ຍັງດີແຫຼະ.
มันสู้บ่จ้อยบ่ได้เนาะ มันเยื่องดอกกับเขา
อืม บ่คือหมู่เนาะท่านหมอเจ้าเนาะ
บ่คือหมู่ จักแนวเฮ็ดน่ะ
มีคนว่าท่านหมอขี้คร้าน
ว่าแท้เขาก็ว่าลางคน
ที่แท้จักสิปลูกหยังแล้วคนบ่มีดินเนาะ
จักสิให้เฮ็ดหยัง มันบ่มีบ่อนเฮ็ดจักสิให้เฮ็ดหยัง
มาโลดเนาะเจ้าบ่อยู่ก็ได้
มาโลดมานอนโลดบ่มีหยังมีแต่ผ้าห่มนี่แหละกับหมอนนี่แหละผ้าห่มไอ้ตูน
เจ้าบอกไว้แล้วนำไอ้น้องแถวนี้
เออ
มันเข้ามาเขานอนเล่นรถเด้อ
บอกแล้วว่าบ่เป็นหยัง
ยันเขาว่ามาลักมาลักนี่
มาโลดสิบอกอยู่ดอกคนไกล ออกมาก็บ่ค่อยบ่ได้ไปไสดอก บ่ไปไสก็ดอกอายคน
เฮ้ยทางเข้ามาทางนี้แบบว่า ทางซอยนี่
เข้ามานี่เราก็ได้เข้ามาไปมาโลดบ่เป็นหยัง แล้วก็
ขนาด อันนั่นยังว่า ยังมาเนาะ
ไปเบิ่งแต่ครูบาอยู่ในโพผู้ก็ยังมาบัดคนละบ้านเห็นจักคนมาบ่มีนะ เจ้ามานี่จักเดือนแล้วนี่เห็นบ่คนมาบ่มีนะ แต่บ้านอื่นนะโพเขาก็ยังมา เล็กๆแล้วคนละบ้าน
คันบ่ได้ผ้าเอื้อยตู้นี่มันตายเนาะ
ตายบ่มีอันห่มเลย
น้ำหนาวแบบนี้ได้
ผ้าไอ้ตูน มาแต่เวียงจันทน์ ห่ม
อยู่เวียงจันทน์ยังเนาะ ยังช่วยเนาะ
ยังช่วย เพิ่นเห็นเป็นไป ช่วยคนทุกข์คนจนไว้นี่ก็ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย ให้เพิ่นมีความสุขให้เพิ่นรุ่งเรืองเรืองเรื่อง ให้เพิ่นได้เงินได้คำหลายๆรวยๆ
เปิดดังแล้วว่าบ่ว่า เออดังเลย เปิดจะดันว่าหยัง มันทันหมดเนาะ สุดท้ายมาแล้วนี่เป็นคนตัวคนเดียว แล้วคือว่าเจ้าสิกลับไปได้คือหมู่อีกอยู่วะ คันมีรถพุ้นเนาะ ถึงคือหมู่เนาะ
นี่พอได้ไปนำหมู่ก็หมู่ก็สิเอิ้นใส่ยอดยอดก็บ่จัก
เขาสิเอิ้นใช่เห็นหยัง
หรือผู้หมู่สิบ่เอิ้นก็บ่จัก
มันขี่รถเขาเลยเอิ้นใช่รถเห็นว่าก็ได้
นี่แหละบ่ มันบ่คือหมู่เบิดนะอะไรก็ดี บ่คือบ้านบ่คือเมืองบ่คือหมู่คือคู่เบิดอะไรก็ดีแล้วบ่จักแนว บ่จังจอเข้าได้บาดนี้เดี๋ยวนี้ละจัง
นั่นดิ
ไปไสก็บ่ได้บาดเฮ็ดหยังก็บ่เป็น
มันมีรถเนาะ
อืม
บ่คือหมู่ได้ป่ะบ่ไอ้คนมันมีรถ เนาะ
อืม
กัน
ไปใช้ได้บาดนี้
คือสองเดียว
ไปได้
มันเนาะ
จำเป็น
กินถั่วดิน กินปลาทางนอกครับ
มัน ค่อยๆกินบ่ได้
แค่กระเพาะอ่ะ
พวกมันพวกนี้แล้วข้อยก็บ่ได้มักกินปานใดนะกินแบบ อันบ่
อืม มาไล่เนาะ
ได้มาโลดบ่เป็นหยัง บ่มีหยังหรอกอันนี้
มานอนเย็นแอวอยู่ก็ได้
เออได้ บ่เป็นหยัง
อืม
มาโลด
ไอ้นี่ก็มาเกินคนรอบรุมรอบอยู่
บ่มาโลดบ่เป็นหยัง
เอาก็มาในซอยนี่มาจอดรถนี่ก็นอนนี้เนาะ
นอนนี่มาเขาก็ว่ามาหาข้อยแหละ บ่เป็นหยังมาโลด
เจ้าจะบอกว่ารักนี่เอ้ยตูนบ่
นี่เถอะ โอ้ย ไผสิเว้าเด้ผ้าห่มมีแต่ผ้าห่มกับ มุ้งหมอนเท่านี้
ไปที่รักเนาะ รักไปยังน่ะ
เพิ่นเอาให้แล้วก็ไผสิเอาไปใช้
อืม
เจ้าอย่าไปย่างกลางคืนเด้อ
หือ
กลางค่ำกลางคืนอย่าไปย่างเด้อ
บ่ไปแล้ว
นี่เขาจะหาว่าเป็นคนขี้ลักนะ
แฮ่งเสียบาดนี้ยังบ่ไป
ถ้าบ่ย่างแล้วมึงว่าหาบ่ดี
แต่เพิ่นเห็นเราย่างเราไปหมกว่าเราไปลิ้นนั่นนี่เขาก็เว้าว่าเราใส่ร้ายเราโลดแหละว่าเรามักผู้นั้นว่าเรามักผู้นี้โลดแหละเห็นเราไปนะสมมุติว่าเห็นเราไปหั้นนะว่า
หาแล้ว
บ่ไป อยู่ ได้7 เดือนนี่ยังบ่ทันได้ไปทางใดบ่ทันแอ่นไผบ่ทันลมไผ บ่ทันคิดนำไผบ่เว้ากับไผ
อ๋อ
คิดว่าภายเรานี่ มันบ่คือหมู่ เลย
คิดว่าบ่คือหมู่แล้วบ่กล้าไปไสบ่
บ่กล้าไปไสอยู่ บ่กล้าเยี่ยมบ่กล้าคอยหมู่ แต่ฮ้านเวียดนี่ก็ยังบ่ได้ออกเลย
บ่กล้าออกบ่
มันนั่นล่ะไปอยู่ออกไปเอาไผนั้นมาดังไปบ่ตัดวิเศษ ออกไปเอาไผมาดังโดนไผมาดังมันหนาวเอาโดนไผมาดัง
เออ ເອົາໄຟມາດັງ ດັງເອງບໍ່ໄຟ?
ດັງເອງ.
ບໍ່ມີໃຜດັງໃຫ້ບໍ່?
ມາດັງເອງ ຫາຟືນ ຄ່ຳໆແລ້ວກໍມາຫາ ໄປຫາດຶງເອົາຟືນມາໂຄ່ນມາດັງໄວ້ ກາງຄືນມັນບໍ່ໜາວໄດ໋ ໜາລົມນະ ເຮົາມາດັງໄຟປະສາສາມານີ້ ເອົາຜ້າປົກມານອນ.
ລະເນາະ. ມີແຕ່ວ່າມາໄດ້ເນາະ.
ໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ມາໂລດ.
ບໍ່ຮ້າຍອີກ.
ບໍ່ ມາໂລດ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ເວລາຢາກມາພັກຜ່ອນເຢັນແອວເຢັນຫຍັງ ບໍ່ໃຫ້ໄປຢູ່ຮົ່ມມ່ວງກໍໄດ້.
ບໍ່ ບໍ່ໃຫ້ຢູ່ຮົ່ມມ່ວງ.
ນີ້ລະ
ມາໂລດ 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 ບໍ່ເປັນຫຍັງ ມາໂລດ.
ທ່ານໝໍບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງ.
ມາໂລດ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງ ມາໂລດ. ເທື່ອມາເທື່ອກໍຂ້ອຍເຂົ້າວັດບໍ່ຄົບ ຂ້ອຍກໍເຂົ້າມາໂລດ ເປັນຫຍັງ ໄປກໍບໍ່ເຫິງ ຈັ່ງຄ່ອຍມາດອກ ໄປວັດກໍບໍ່ເກີນຊົ່ວໂມງ ຈັ່ງບໍ່ຮອດຊ້ຳ ມາ. ໃຈໄປຊັ້ນ ໄປປ່າໄປດົງກໍບໍ່ໄປ ເອົາມື້ອື່ນເພິ່ນຊວນໄປດົງ ພໍ່ຈັກຊິໄປນຳເພິ່ນ ຈັກຊິບໍ່ໄປ ເພິ່ນກໍຈັກຊິໄປບໍ່ໄປ ຟັງເບິ່ງ.
ມື້ອື່ນບໍ່ໄດ້ໄປ ມື້ອື່ນເນາະ.
ຈັ່ງວ່ານີ້ ເພິ່ນຊວນໄປ ຈັກຊິໄດ້ໄປບໍ່ໄດ້ໄປຫວາ ເຫັນໄປກໍບໍ່ເຫິງ ໄປກໍບໍ່ເກີນຊົ່ວໂມງ 2 ຊົ່ວໂມງມາ ໄປ ເພິ່ນໄດ້ໄປນຳເພິ່ນຫວາ ເຫັນເພິ່ນໄປ ເພິ່ນບໍ່ໄປແລ້ວກໍຢູ່ ບໍ່ຢາກອອກໄປ ແລ້ວອາຍຄົນ ອອກໄປນີ້ຕ້ອງຄົບຄົນເດ້ນີ້.
ພີ່ສາວນ້ອງດາວພູດໄດ້.
ອອກໄປບໍ່ຄົບບໍ່?
ອອກໄປຄົບຄົນ ໂອ້ຍ ຄົນ.
ລຳບາກເດີທ່ານໝໍເອີຍ.
ລຳບາກເລີຍ ບໍ່ມີອັນທຽບ ລຳບາກ.
ຄົນບໍ່ມີຜູ້ອາໄສໃຜເພິ່ງ. ຄັນຈະມີເງິນແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້ນັ້ນໂລດໄດ້ຫາ.
ຜົມເນາະ ເນາະ.
ຄົນນະຈະກະຫຸ້ມເຍາະໂລດໄດ້ຫາ. ບໍ່ມີອີກໃຜຊິມາເວົ້າວ່າ ທ່ານໝໍເປັນຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ນະ.
ບໍ່ມີໃຜເວົ້າໄດ້.
ເພາະວ່າບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີໃຜເວົ້າ ມີແຕ່ເຮັດຊິດີນຳເຮົາ ມາບໍ່ໄດ້ກິນນຳເດ້ສາ ໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນນຳ.
ຄົນນະ ແຕ່ລະຄົນນະໄດ້ກິນນຳແລ້ວວ່າດີເນາະ. ຄັນຍາມທຸກແບບນີ້ບໍ່ມີໃຜຫຼຽວ.
ບໍ່ມີໃຜເບິ່ງ ບໍ່ມີໃຜເອີ້ນ ບໍ່ມີໃຜດູແລ ມັນທຸກຈົນບາດນີ້ ໝູ່ກໍບໍ່ມາໃກ້ອີກ ຄິດວ່າແຕ່ກ່ອນເດ້ ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນວ່ານີ້ ຈະມາ ໝູ່ຄູ່ ແຕ່ຜົມຢູ່ນຳເມຍເກົ່າແຕ່ກີ້ຍັງເຕັກແລ້ວ.
ຫຼາຍບໍ່ໝູ່ຄູ່?
ໂອ້ ເພິ່ນເອົາດົນຕີມາເສບໃນເຮືອນ ถามเขาโลดแล้วก็ได้ລະວ່າ.
ມາເສບຫຍັງ?
ມາເອົາ.
ມັນມ່ວນແຮງບໍ່?
ຖາມໝໍເອື້ອກວ່າ.
ໝູ່ຄູ່ກໍມາກິນນຳ?
ກິນນຳ.
ຫຼາຍຄົນບໍ່ມາ?
ຫຼາຍ ມາຟ້ອນລຳວົງນຳ.
ເພິ່ນຟັງຮູ້ເລື່ອງ.
ແຕ່ກີ້ ແຕ່ຜົມຢູ່ນຳເມຍເກົ່າ ບາດນີ້ແລ້ວ ຕົກສະພາບການແບບນີ້ ໝູ່ຄູ່ເຄີຍຊິຢູ່ກິນນຳກັນ ໄປເສວເຫີດ ກໍບໍ່ມີໃຜມາໃກ້ມາທັກ ບໍ່ມີຊື່ບໍ່ມີສຽງນະ ຕາຍເຄິ່ງໜຶ່ງນະ ວ່າໄດ້ກໍໄດ້ ຄ່ອນຕາຍໄປວ່າຊັ້ນຊະ ດຽວນີ້ນະ.
ຕາຍເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ຕາຍໃຈບໍ່ຂາດ ບໍ່ມີຊື່ບໍ່ມີສຽງນຳບ້ານນຳເມືອງແລ້ວ ກໍຊິອາຍ ມີແຕ່ຍາພໍ່ຜູ້ດຽວຈັບຂະໝອມຈົມຂວັນໄວ້ດຽວນີ້ ກັບໄອ້ຕູນຫັ້ນ.
ນີ້ແຫຼະ ຕົວວ່າປ່ຽນເສັ້ນມັນນະ ຊຸກໃສ່ຕົວນີ້ເດ້.
ລຳບາກແລ້ວທ່ານໝໍເຈົ້າ ເຈົ້າເປັນຄົນຕົກຫຼົ່ນແລ້ວ.
ຕົກຫຼົ່ນ ໃບສຳມະໂນຄົວກໍບໍ່ມີ ຢູ່ນຳບ້ານນຳເມືອງໝູ່ນີ້ກໍເລີຍ
ສ່ຳຄົນປາຫຳເນາະ. ລຳບາກແຄ້ນໃຈທ່ານໝໍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍຊິລົງແລ້ວເດ້ນີ້ ຊິມາທັບຫົວຍາມໃດກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ.